หน่วยการเรียนรู้ สารละลายกรดเบส เรื่อง สมบัติของสารละลายกรดเบสตอนที่หนึ่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกวิทยาศาสตร์อันแสนสนุก วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกรดเบสตอนที่หนึ่งกัน เริ่มจากการทบทวนเกี่ยวกับสารบริสุทธิ์ ธาตุ และสารประกอบ ยังมีใครจำได้ไหมคะว่าสารบริสุทธิ์คืออะไร สารบริสุทธิ์คือสารเนื้อเดียวที่ประกอบด้วยสารเพียงชนิดเดียว สมบัติต่างๆจะคงที่และเป็นสมบัติเฉพาะตัว คุณสมบัติของสารบริสุทธิ์นั้นประกอบด้วย หนึ่ง เป็นสารที่มีเนื้อเดียวกันตลอด และมีองค์ประกอบทางเคมีคงที่ Fixed Chemical Composition สอง องค์ประกอบทางเคมีของสารบริสุทธิ์จะเหมือนกันในทุกๆเฟสที่เกิดขึ้น สาม ในแต่ละเฟสของสารบริสุทธิ์นั้นธาตุองค์ประกอบจะอยู่ในปริมาณหรือสัดส่วนเดียวกันเสมอ เอ๊ะ แล้วธาตุล่ะคืออะไร และมีอยู่กี่ชนิดนะชักเริ่มลืมๆไปแล้วเหมือนกัน เราไปหาพี่ยูเรนัสเพื่อให้พี่ยูเรนัสทบทวนให้ดีกว่าค่ะ มาถึงสารประกอบกันบ้างนะคะ สารประกอบคือสารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยธาตุตั้งแต่สองมารวมตัวกันโดยมีสัดส่วนคงที่ เขียนเป็นสูตรทางเคมีได้ สามารถแยกสลายให้เกิดเป็นสารใหม่ หรือกลับคืนเป็นธาตุเดิมได้ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าสารประกอบมีลักษณะอย่างไร ถ้าอยากรู้ตามมาเลยค่ะ ลักษณะของสารประกอบนั้นประกอบด้วย หนึ่ง สารประกอบแต่ละชนิดมีสมบัติที่แตกต่างกันไป สอง สารประกอบมีสมบัติแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงจากสมบัติของธาตุเดิมที่เป็นองค์ประกอบ สาม สารประกอบเกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนอนุภาคมูลฐานภายในอะตอม เพื่อให้อยู่ในสภาพที่เสถียร สี่ สารประกอบชนิดหนึ่งหนึ่งจะต้องมีอัตราส่วนของธาตุที่เป็นองค์ประกอบคงที่ และ ห้า สารประกอบมีทั้งสถานะที่เป็นของแข็ง ของเหลว และแก๊ส เมื่อทบทวนความรู้กันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่า สารที่อยู่ในบ้านซึ่งมีทั้งสารบริสุทธิ์ ธาตุ และสารประกอบมีตัวใดบ้างที่เป็นกรดและเบส จากการทดลองเรื่อง สมบัติของสารที่ใช้ในบ้าน เมื่อทำปฏิกิริยากับกระดาษลิตมัส ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนี้ประกอบด้วย แท่งแก้วคนสารหนึ่งอัน กระดาษขาวหนึ่งแผ่น บีเกอร์สิบใบ สารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต หรือผงฟู ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกง ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ หรือน้ำปูนใส ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำอัดลม ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำมะขาม ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำส้มสายชู ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำมะนาว ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำขี้เถ้า ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำสบู่ ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายผงซักฟอก ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วก็มาทำการทดลองตามขั้นตอนต่อไปนี้กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำแท่งแก้วที่สะอาดจุ่มลงในสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตแล้วนำมาแตะกับกระดาษลิตมัสสีน้ำเงินและสีแดงที่วางบนกระดาษขาว สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผล ขั้นตอนต่อมาล้างแท่งแก้วให้สะอาด และขั้นตอนสุดท้ายทำการทดลองข้อ หนึ่งถึงสอง โดยเปลี่ยนเป็นสารละลายลำดับที่ ห้าถึงสิบสาม อยากรู้ผลแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเป็นอย่างไร มาดูกันเลย สารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต เมื่อทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน สารละลายโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกง เมื่อทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส จะไม่เปลี่ยนสี สารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์หรือน้ำปูนใส เมื่อทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน น้ำอัดลม เมื่อทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง น้ำมะขาม เมื่อทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง น้ำส้มสายชู เมื่อทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง น้ำมะนาว เมื่อทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง น้ำขี้เถ้า เมื่อทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน น้ำสบู่ เมื่อทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน และสารละลายผงซักฟอก เมื่อทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน จากผลการทดลองที่ได้ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อนำสารแต่ละชนิดมาทดสอบกับกระดาษลิตมัส สารแต่ละชนิดเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสเป็นสีแดงบ้าง สีน้ำเงินบ้าง และบางสารไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสทั้งสองสี แล้วอย่างนี้จะจำแนกสารได้กี่ประเภทกันนะ ไปหาพี่ยูเรนัสเพื่อถามให้หายสงสัยดีกว่าค่ะ เพื่อนๆคิดว่าการทดลองนี้ใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการจำแนกสารคะ อ่า ถูกแล้วค่ะ เกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกสารของการทดลองนี้คือ การเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัส มีใครที่พอจะรู้จักสารที่ใช้ในบ้านชนิดอื่นไหมคะ และคิดว่าผลจะเป็นอย่างไร เมื่อทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส อะไรนะคะ อ่า ใช้ได้ค่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำกับยาสีฟัน แล้วคิดว่าถ้านำมาทดสอบกับกระดาษลิตมัส จะเป็นอย่างไรคะ เยี่ยมมากค่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำนั้น เมื่อนำมาทดสอบกับกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง ส่วนยาสีฟัน เมื่อนำมาทดสอบกับกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน และจากการทดลองนี้เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า ถ้าสารใดเป็นกรด สารนั้นจะเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง หากสารนั้นเป็นเบส จะเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน และถ้าสารนั้นเป็นกลาง จะไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสทั้งสองสี เอาละค่ะ วันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว แต่เรื่องราวของกรดเบสนั้นยังมีต่อนะคะ ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามกัน รับรองว่าสนุกแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ